สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ลี่จะพาทุกคนไปดูเสื้อผ้าค่ะที่ถูกมากๆค่ะ คือลี่ก็ไม่ได้ทำคลิปประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะทุกคนคือว่า ย่านลี่เสียค่ะลี่ก็ไม่ได้ทำเลย เพราะว่าลี่ก็เนาะเสียใจทุกคนก็แบบว่า ช่วยงาน ช่วยงานแบบว่างานศพนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่ได้ทำมานาน 2-3 อาทิตย์นะคะ ทุกคนวันนี้ดีจะพาทุกคนไปดูเสื้อผ้าที่ถูกมากๆค่ะ และมันเป็นแบรนด์ด้วยค่ะ เราจะไปดูกันเลยค่ะ ทุกคน ไปเลย ทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะ ทุกคนเราจะเดินเข้าไปในตลาดค่ะ ว่าจะไปดูว่ามีเสื้อผ้าอะไรบ้างและเป็นแบรนด์อะไรบ้าง ทุกคนมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นแบรนด์หมดนะทุกคนแล้วเราก็ซอกหาดูว่าแบรนด์อาดิดาสบ้างแล้วก็ไนกี้บ้างนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันมีเยอะมาก มันไม่ใช่ว่าเป็นเสื้อผ้าเก่านะคะ ทุกคนมันเป็นของใหม่เลย แต่ว่ามัน เขาขายถูกค่ะทุกคนแล้วเราจะเข้าไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย นี่ทุกคนเราเข้ามาถึงแล้วนะทุกคนมันมีเสื้อผ้าเยอะมากค่ะทุกคนนี่ทุกคนแบบกางเกงขาสั้นนะคะ ทุกคน เขาขายประมาณ 48 ทุกคนแต่ว่าเขามาขายประมาณ 14 เหรียญ นี่ทุกคน 48 เหรียญทุกคน เห็นไหม48 เหรียญนะคะทุกคน ดูจะให้ดูเห็นไหม48 เหรียญนะคนแต่เขามาขาย 15 เหรียญ44 14 เหรียญ99ทุกคนเห็นไหม เขามาขาย 14 เหรียญกับ9ยี่ห้อนี้นะคะทุกคน วาโก ยี่ห้อวาโกนะคะทุกคน นี่ทุกคนเป็นยี่ห้อโวโคนะคะทุกคนดู สวยไหม เป็นกางเกงขาสั้นแบบว่าออกกำลังกายก็ได้ทุกคน ตอนเช้า ใช่ไหม ทุกคน อันนี้ก็เป็นยี่ห้อโพโตนะคะทุกคนโพโตนะคะทุกคนนี่ ราคานะคะทุกคน36เหรียญ แต่ว่า36เหรียญ ก็ไม่เห็นเลย36เหรียญ แต่ว่าเขามาขายแค่7เหรียญทุกคน6เหรียญ99 7เหรียญ ดูดูสวย ขาสั้น มีเยอะแยะ เยอะแยะมาก สวยนะเนี่ย เราจะเอาตัวนี้นะคะทุกคนสวย นี่เราเอานะคะทุกคน เราจะเอาอันนี้ สวยไหม อันนี้ ก็ตัวหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็ เอาอันนี้ยี่ห้อทัมมี่นะคะทุกคน มีแต่แบบว่าไม่แพงนะคะทุกคน14เหรียญ99นะคะทุกคน แต่ว่าราคาจริงๆอ่ะประมาณ39เหรียญ50แต่ว่ามันลดราคาค่ะ เอาตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ค่ะ สวยไหมทุกคน แล้วก็มีกางเกงด้วยทุกคนแล้วกางเกงขาสั้น โพโลนะคะทุกคน แล้วก็ นี่ก็ เป็น CK ด้วยค่ะทุกคน เราจะเอาประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ไล่และเสื้อผ้า ถูกมากค่ะทุกคน เราชอบมากที่ชอบมาช้อปปิ้งอยู่ที่โบลิงตันนะคะ แล้วเราก็จะเอาประมาณนี้นะคะทุกคน อุ้ยอันนี้ชอบอันนี้มากสวย สวยดี อันนี้ก็สวยทุกคนมีแต่สวยๆ CK ค่ะทุกคน CK ราคามีแต่14เหรียญทุกคน ราคาถูกมาก อยู่ตลาดที่โบลิงตันนะคะทุกคน ตลาดโบลิงตันนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ของเก่านะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็นของใหม่ แต่ว่าเขาขายถูกค่ะ คือเราก็จะเอาประมาณนี้นะคะทุกคน ดูจะให้ดูนะคะ มีกางเกง กางเกงด้วย คือเราชอบที่มาช็อปอยู่โบนิตันนะคะทุกคน โบดินตัน <laughs> sorry โบดินตันค่ะทุกคนที่แบบว่ามันถูกค่ะ เราชอบมาสั่งนะทุกคน คนเยอะเราจะถ่ายให้ดูตลาด แล้วทำเองก็มี ทุกคนกางเกงขาสั้นก็มีนะ เป็นกระโปรงก็มี นี่ก็12 เหรียญ 99ทุกคนดูกระโปรง สวยค่ะทุกคน ราคา12 เหรียญทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้แบรนด์ดังเท่าไหร่นะ 12 เหรียญกางเกงสวย โอ้โห อันนี้สวยโอ้ยมันเซลมาก มันขายไม่ออกอันเนี้ย ราคาทุกคนดู 12 เหรียญ 99แต่ว่ามีแค่10 เหรียญ 10 เหรียญ39โอ้โห ราคาจริงมัน52 เหรียญทุกคน 52 เหรียญแต่ว่ามันขายถูกมาก แต่อันนี้มันไม่ใช้ชายทออ่ะ มันใส่ไม่ได้ มันน้อยเกินไปทุกคน อันนี้เป็นกางเกง เป็นกางเกงนะคะทุกคน ทุกคนเราก็ได้เสื้อผ้าแล้วนะทุกคนได้เสื้อผ้าแล้วเราก็จะกลับบ้านกัน เราจะไป check out ก่อน เราจะไป check out นะคะ ว่าจะหมดไปเท่าไหร่ ไปกันเลย ทุกคนเราก็ check out แล้วก็เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเราซื้อมาเรียบร้อยแล้ว เราจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างค่ะ คือที่อยู่ข้างในอ่ะว่าจะถ่ายว่า check out ยังไง แต่ว่าคนมันเยอะทุกคนเราก็เลยแบบว่าเออช่างเถอะ เราก็เลยแบบว่า check out เลย ทุกคนเราหมดไปเท่าไหร่ ทุกคนเราหมดไป82 เหรียญ54 เซนต์ทุกคนดูนะคะเห็นไหมเนี่ย จะให้ดูน่าจะไม่เห็นเดี๋ยวจะเขียนบอกทุกคนนี่ไงไม่เห็นเลย เออ ช่างเถอะทุกคนแล้วจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง เราไล่กางเกงมานะคะทุกคนเป็นเซตหนึ่งมีสองอันค่ะ คือแบบว่าอันนี้12 เหรียญ99ค่ะทุกคนนี่ ดูเห็นไหม ราคาตัวจริงอะนะทุกคนมันจะแบบว่า เท่าไหร่ดี เท่าไหร่ ราคาตัวจริง มีราคาจริงไหมเนี่ย ราคาจริงโอ้19 เหรียญทุกคน แต่ว่ามันหลุด ลดลงเหลือ 12 เหรียญ 99 ทุกคน นี่ ได้กางเกงแล้ว ทุกคนแล้วเราก็มี อันนี้เป็นกางเกงโพโลนะคะ ทุกคนดูสิสวยสวยเลย ดู รู้ไหมเท่าไหร่เนี้ย อันนี้เขาขายตัวจริงนี่36เหรียญเลยนะทุกคน แต่ว่าเขามาขายแค่6เหรียญ99ทุกคนอุ้ยถูกมาก ดีใจทุกคนนี่ เป็นกางเกงที่แบบว่าออกกำลังกายอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนนี่แบบว่าใส่อยู่บ้าน เราชอบใส่อย่างนี้แบบว่ากางเกงอย่างนี้นะเราชอบ แล้วก็มีเสื้อนะคะ ทุกคน เป็นเสื้อ CK นะคะ ทุกคนอันนี้เราชอบมากดู อันนี้ราคาตัวจริงนี่เท่าไหร่นี่49เหรียญ50เลยทุกคนดูสิไซส์ L นะคะ ทุกคนเราใส่ไซส์ L ว่าเราอ้วน <laughs> เราอ้วนแล้วก็เราใส่ไซส์ L แต่ว่ามันลดราคาทุกคนลดราคาเหลือ14เหรียญ99ดูสิอุ้ยอันนี้น่าจะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเออนี่ไง นี่ทุกคน ทุกคนอันนี้เป็นสีเขียวนะคะ ทุกคน Calvin Klein Calvin Klein ทุกคน อันนี้ชอบมากเลยสีเขียว ดูสวยมากเลยทุกคน อันนี้ก็39เหรียญ50เซนต์ทุกคน แต่ว่ามันลดลงเหลือ12เหรียญ99ทุกคนถูกมาก <laughs> ได้ถูกมากทุกคน นี่สวยไหม โอ้โห เสื้อผ้ามีแต่สวยๆเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นสีแบบว่าอันนี้นะคะ สีส้มนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นทัมมี่ทุกคน ทัมมี่นะคะ ทุกคน อันนี้ราคาเท่าไหร่39เหรียญ50เซนต์ทุกคนดู จะให้ดูนะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่ แต่ว่ามาขาย14เหรียญ99ทุกคนดูสิ นี่โอ้โห มันถูกมากทุกคน เป็นตลาดวอร์ริงตันนะคะ อยู่ที่รัฐวิสคอนซินเมืองมิลวอกกี้นะคะทุกคน ถ้าใครสนใจอยากมาก็มา แบบว่าเสื้อผ้าเยอะมาก แต่ว่าอยู่รัฐอื่นมันก็คงจะมีมั้งเนี่ย อันนี้ก็ราคาเท่าไหร่ โอ้โห นี่ทุกคน อันนี้ก็สวย อันนี้สีขาว DK นี่นะคะทุกคน DK นี่ นี่ สวยไหม ราคานะคะทุกคน อยู่ที่49เหรียญทุกคน ดู 49เหรียญ น่าจะไม่เห็นนะคะ รู้เป็นอะไร แต่ว่ามันโดดมีแต่14เหรียญ99ทุกคน โอ้โห โอ้ย มันถูกจริงๆค่ะ คุ้มนะเนี่ย นี่ทุกคนน่าจะสวยไหมเนี่ย สวยนะเนี่ย เออทุกคน สวยไหม โอ้โหได้ต้องเยอะ เยอะมาก อันนี้ก็แบบว่า เออ เราก็ชอบมากอันนี้ ชอบทำมีเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคน ทุกคนถ้าใครสนใจอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะ คอมเมนต์ข้างล่างค่ะ เราจะตอบทุกคำถามเลยค่ะ ถ้าใครอยากรู้ วันนี้เราก็จะเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้า วันนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาค่ะ วันนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ